สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เนี่ยมีเมนูคุกกี้มาฝากนะคะ ก็คือคุกกี้เนยเป็น basic คุกกี้หรือเป็นคุกกี้พื้นฐานนะคะ ที่ทำไม่ยากแล้วก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มมูลค่ากับตัวคุกกี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ดูส่วนผสมของคุกกี้เนยกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ น้ำตาลทรายป่นนะคะ หรือจะใช้น้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะ เนยจืดค่ะ ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นวานิลาค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มทำคุกกี้เนยกันเลยนะคะ วันนี้เราก็มีเป็นเครื่องช่วยตีเนี่ยนะคะ ก็คือเนยเนี่ยเป็นเนยใช้เป็นเนยเหลวนะคะ คือให้นิ่มอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เหลวมาก หมายถึงว่าให้เนยพอนิ่มนะคะ ใส่เนยนะคะลงไป แล้วก็ที่หัวตีเราจะใช้แบบตะขอนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ตีฟูนะคะ เราจะตีเป็น คล้ายๆพวกตัวแป้งพวกโดพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นตะขอตี ก็จะเอาเนยเนี่ยนะคะ กับน้ำตาลทรายป่นหรือน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนะคะ ทำผสมกันให้เป็นครีมก่อนอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรา ตีเนยก่อน เดี๋ยวนะถ้ามันติดก็แค่นิดนึง จากนั้นเราก็จะค่อยๆใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ก็ถ้าติดก้นก็คอยเกลี่ยนะคะอันนี้ส่วนผสมอาจจะน้อยไปหน่อยเลยที่ตีมเลยไม่ค่อยถึงก้นเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่ตัวกลิ่นวานิลาเนี่ยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตีให้มันเข้ากันนิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีแล้วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราตีอย่างที่บอกก็คือตีทำครีมก่อน เอาน้ำตาลไอซิ่งใส่ลงไปในเนยที่นิ่มๆนะคะ แล้วก็ตีแล้วก็พอเข้ากันดีแล้วก็ใส่ตัว กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่แป้งสาลีเนี่ยคือร่อนแล้วนะคะ แป้งร่อนแล้ว แล้วก็ค่อยๆใส่ทีละนิดนะคะ แล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆให้เข้ากัน เราก็จะใส่แป้งอย่างเงี้ยนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแป้งนะคะ แล้วก็ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดี ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดแล้วเรามาดูอีกทีหนึ่งตอนที่ หยอดพิมพ์กันค่ะ ค่ะ เราก็ผสมส่วนผสมของคุกกี้เนยเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะกดให้ เป็นรูปๆนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปอบอีกทีหนึ่ง ก็คือ วันนี้เรามีที่กดคุกกี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าไม่มีหลักตายตัวอยากกดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ก็จะใส่ไปจริงๆคุกกี้เนยเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษไขก็ได้นะคะ ด้วยความที่มันมีเนยอยู่ในตัวเยอะเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดถาด แต่ว่าอันนี้เราติดไว้แล้วก็เลย ใส่ไว้อีกทีนะคะ ก็ อย่างนี้เป็นต้นหรือว่าตัวที่พิมพ์ของเรามีเราจะทำเป็นรูป วงกลมก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีที่กดเลยเนี่ยใช้ช้อนก็ได้นะคะ คุกกี้ก็จะออกมาเป็นแบนๆ กลมๆนะคะ ก็ เหมือนกับ เราก็ตักใส่อย่างนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ แต่เว้นที่หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้ามันยุบตัวลงเนี่ยมันจะได้ไม่ติดกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวนี้เราวอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเข้าอบที่อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส หรือ 375 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เป็นเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่คุกกี้เสร็จแล้วกันค่ะ ค่ะเราก็อบตัวคุกกี้เนยเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะให้เห็นว่าที่เราหยอด โดยใช้ช้อนหยอดนะคะ มันก็จะเป็นก้อนกลมๆอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีลวดลายอะไร แต่ถ้าใช้ที่บีบก็จะเป็นลวดลายอย่างที่เห็น ซึ่งเมื่อสักครู่เรามีเชอร์รี่กระป๋อง เราก็เลยเอาเชอร์รี่เนี่ย มาประดับใส่เข้าไปด้วย หรือถ้าคุณผู้ชมมีลูกเกดผลไม้แห้ง หรือแม้แต่เอาไปชุบช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาล โรยที่โรยหน้าเค้กก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นเพิ่มความสวยงามมากขึ้น ทีนี้เราก็เอามา ใส่จาน ก็ให้อบให้เป็นสีขาวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงไปมันก็จะคล้ำไปนิดนึง ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาไปทานกับ ชากาแฟก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคุกกี้เนยนะคะ คุณผู้ชมลองเข้าไปดูได้นะคะ วิธีการทำกับอัตราส่วนที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ